ครับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ พบกับเพจช่างบาสขายอะไหล่ sonic มือสองครับ รีวิว sonic ตัวเก่าสตาร์ทมือครับอันนี้เอกสารครบโอนนะครับป้ายมี ตัวเก่าแท้สตาร์ทมือนะครับวันนี้ไล่ระบบให้ใหม่ทั้งคันนะครับชุดสีเบิกให้ใหม่ทั้งคันนะครับ แล้วก็ รายละเอียดเยอะครับ ของเล่นก็นี่ครับปั๊มจ็อกหน้านะครับ นี่นะครับ ล้อโยโกหน้าหลังคันนี้ทำเป็นดัมนะครับ แล้วก็สวิงอาร์มเป็น ฮอตนะครับ ตัวเก่างานหนาๆนะครับ แล้วก็โช้คหลังไวเอสครับ พักเท้าหลังก็เบิกให้ใหม่นะครับ คอท่อเป็นคอท่อเหล็กนะครับ ปลายผ่าเสียงลั่นๆนะครับ นี่ครับชุดสีเบิกใหม่ สีตรงเล่มด้วยนะคันนี้ สีน้ำเงินนะครับซื้อกุญแจเบิกให้ใหม่นะครับ ระบบไฟเบิกให้ใหม่ทั้งระบบนะครับอันนี้ ไฟหน้าชุดไฟหน้าอะไรก็เบิกให้ใหม่หมดนะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ พวกนี้นะครับ ปั๊มลอยนี้เป็นแบมโบ้นะครับ สภาพสวยๆครับคลีนๆนะครับ ระบบไฟติดครบใช้งานได้ทุกๆระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบความร้อนนะครับ แล้วก็เกจน้ำมันนะครับ ไมล์ไม่ขึ้นนะครับ ไมล์ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นดุมแต่งนะครับ นี่นะครับ โซ่สเตอร์เลสนะครับ แล้วก็ยางรองสวิงอาร์มแท้เบิกใหม่นะครับ นี่นะครับ ขาเตะเกียร์อะไรก็เป็นหนุ่ยเรซซิ่งนะครับ งานหนุ่ยนะครับ นี่นะครับ ระบบเบรก หน้าหลังใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ ระบบเบรกหน้าก็ดีพอสมควรนะครับ ปั๊มจอกนะครับ จานเจาะมิลลิ่งนะครับ แล้วก็ไดสตาร์ทเบิกให้ใหม่นะครับ เบิกให้ใหม่แล้วก็แต่งให้ใหม่นะครับอ่ารองรับลูกโตได้สบายนะครับ อันนี้ลูกห้าเก้านะครับ ไล่คาบูเอ็นโปนะครับ ที่ปีกหม้อน้ำก็เบิกใหม่นะครับ นี่ครับสีฝาเครื่อง สอง เค โช้คหลัง วาย เอส นะครับนี่นะครับอ่ะ เบาะก็หุ้มให้ใหม่นะครับ เป็นโครงแท้แบตก็เบิกใหม่ เยอะแยะครับ จุกจุกจิกจิกจิปาถะ แต่ไม่ดังนะครับ เพราะแต่ไม่มีนะครับ อ่าเอาไปต่อสายใส่ได้นะครับ มีปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ฟังเสียงเลย นิ่มๆนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายติดครบนะครับ อ่านะครับ นะครับอัตราเร่งดีมากนะครับคาบูไล่ให้เรียบร้อยนะครับขับสนุกนะครับ ลูกห้าเก้ามิลแต่ว่าไล่คาบูให้แบบ อันนี้เน้นแบบ ขับมันๆนะครับ นี่ครับ สภาพรถประมาณนี้นะครับคลีนนะครับ หล่อๆสวยๆเลี่ยมๆนะครับ เงามากบอกเลย สวิตช์ใช้งานได้ทุกๆระบบนะครับเปิดปิดไฟนะครับไฟเลี้ยว นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ หล่อมาก ใครที่หาตัวเก่าสตาร์ทมืออย่าพลาดครับคันนี้บอกเลยไม่ค่อยมีนะครับแต่งทรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ แต่งแนวแบบว่า เน้นใช้งานได้จริงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับชอบก็จัดนะครับ มีคาร์บอนให้ด้วยนะครับ แถมๆนะครับคาร์บอนตรงนี้ นะครับแถมๆไปนะครับ นะครับ